ซิตี้หน้าใหม่ค่ะ ตัวเทอร์โบคันนี้นะคะ ตัวโรยังไงให้เหมือนตัวท็อปคันนี้มีอะไรกันบ้างต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะ เป็นตัวโรเป็นตัวเริ่มต้นแต่ข้างในจะเต็มเหมือนตัวท็อปเลยในงบออกรถศูนย์บาทแล้วก็ในงบผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ และที่สำคัญใครที่มาจากคลิปนี้เดี๋ยวมีประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกที่รับประกันโดยศูนย์บริการ Honda ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่บอกว่าเป็นตัวโรที่เหมือนตัวท็อปจะมีอะไรให้บ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็น City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S ปี สองพันยี่สิบ ไมล์สิบเก้า ค่ะ ด้านหน้าทุกคนเห็นไหมปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่มีสเกิร์ตให้แบบนี้ถูกปะแต่นี่มีสเกิร์ตให้เรารอบคันแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้เรียบร้อยแล้วด้วย อันนี้เราจัดแต่งนะคะเพิ่มเติมเข้าไปให้อีกเพื่อไม่ให้ข้างล่างดูโล่งไปล้อแม็กค่ะจัดให้นะคะเป็นล้อที่เป็นตัว อ่า V นะคะหรือ V พัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลายเดียวกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันต่อนะคันนี้เป็นรถสีขาวล้วนปี สองพันยี่สิบ นะคะ ข้างในทุกคนดูดิ เห็นปะคือเป็นเบาะหนังดำนะคะ ด้ายแดงเหมือนตัวท็อปค่ะ มีจอ Android กล้องหลังให้แล้วเหมือนตัวท็อปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าคันนี้นะคะ ติดตั้งในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์เหมือนที่เราแจ้งเนาะแล้วก็เบาะหนังเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่รอบคันนะคะ ใช้คำว่ารอบคันเลย เพราะฉะนั้นจะได้เหมือนรถใหม่แบบรถใหม่เลยนะคะ ทุกคนออกห้างจะเป็นเบาะผ้าสำหรับตัว S นะคะ แต่นี้เราจัดการให้แล้วนะสำหรับเบาะหนังดำด้ายแดง แล้วก็เป็นเบาะที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเอาผ้าออกแล้วก็หุ้มหนังใหม่นะคะ ไม่ได้หุ้มทับนะทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเหมือนเบาะที่เป็นแบบเหมือนเบาะออกห้างจริงๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะเบาะที่เป็นตัว V หรือ V พัทเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบว่าหนังดำด้ายแดงแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จัดการให้แล้วอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูรอบคันนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังค่ะ มาพร้อมกับครีบฉลาม แล้วก็สเกิร์ตรอบคันให้แบบนี้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้คือราคาไม่มีบวกเพิ่มนะทุกคนนะ คันนี้ค่ะออกป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนกว่าบาท ห้าแสนเก้าหมื่น มือสองปียี่สิบวันนี้คันนี้ปกติหน้าร้านขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครมาจากคลิปนี้เอาไปเลย ราคาสุดพิเศษส่วนลด สองหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ ออกรถศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญา พนักงานบริษัทในช่วงนี้ไฟแนนซ์อนุมัติยากมากๆ ของเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ใครกำลังหาซิตี้อยู่นะคะ จ่ายแบบตัวโรแต่ได้ออปชั่นแบบตัวท็อปต้องคันนี้เลย แล้วก็มีคันเดียวเท่านั้นในร้าน ใครสนใจคันนี้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ